ซึ่งการที่ทุกคนมาอยู่รวมกันตรงนี้เนี่ยหนูเชื่อว่าการที่เราได้มาเจอกันวันนี้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต ยิ่งรู้จักก็จะยิ่งรัก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รักกันไปแบบนี้ไปนานๆนะคะ เชื่อว่าลองได้แล้วมีบง หน่อยได้ไหม สีอะไรก็ได้อะ ไปตรงนู้นดีกว่าจะได้เห็นทุกคน บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักจนไม่รู้จะรักยังไงแล้ว ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอเธอมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ท่อนสุดท้ายมาร้องให้มันกระหึ่มคอเลยนะคะ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ได้รู้จัก ยิ่งได้รู้จักรักเขาหมดใจ
ยิ่งรักเธอหมดใจ เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีคนไม่ยกบงด้วยอ่ะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ หนูไม่ได้แต่งเองหรอก แต่ว่าเป็นเพลงที่แฟนคลับแต่งให้และคิดว่าคงจะเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดในค่ำคืนนี้ที่จะมอบให้กับทุกคนนะคะ เหมือนที่บอกค่ะว่าเพราะทุกคนคือพรหมลิขิตของหนูค่ะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ฉันเองก็เคยสงสัย ท่ามกลางเรื่องราวมากมาย เพราะเหตุใด ทำให้ฉันได้เจอ ผู้คนแตกต่างรอบกาย ในโลกที่แสนกว้างใหญ่ แล้วทำไม เหตุใดต้องเป็นเธอที่ฉันและเธอได้เจอกันอาจแค่บังเอิญ แต่ว่ามันก็ช่างบังเอิญเกินจนเหมือนตั้งใจ หรือว่ามีใครบันดาล กำหนดไว้ให้ฉันต้องรักเธอ รู้รักครั้งนี้เป็นความตั้งใจ ของคนบนฟ้า เธอคือพรหมลิขิตที่ฉันเฝ้ารอ เฝ้าตามหา แล้ววันนี้ฉันได้พบเธอแล้วเธอมาแปลความหมายของคำคำนั้นในใจ ให้ฉันได้รู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร เพราะเธอทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักมันเป็นเช่นไร เพียงเธอคอยจะอยู่เคียงข้างกัน ที่ฉันและเธอได้เจอกันอาจแค่บังเอิญ แต่ว่ามันก็ช่างบังเอิญเกินจนเหมือนตั้งใจ หรือว่ามีใครบันดาล กำหนดไว้ให้ฉันต้องรักเธอ รู้รักครั้งนี้เป็นความตั้งใจ ของคนบนฟ้า เธอคือพรหมลิขิตที่ฉันเฝ้ารอ เฝ้าตามหา แล้ววันนี้ฉันได้พบเธอแล้วเธอมาแปลความหมายของคำคำนั้นในใจ ให้ฉันได้รู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร ต่อจากนี้แม้จะต้องเจออะไร ก็ขอแค่เพียงเธอจับมือฉัน ฉันสัญญา จะดูแลไม่ปล่อยให้เธอต้องมีน้ำตา จะขอเคียงข้างเธออยู่ตรงนี้ เสมอ รู้รักครั้งนี้เป็นความตั้งใจ ของคนบนฟ้า เธอคือพรหมลิขิตที่ฉันเฝ้ารอ เฝ้าตามหา แล้ววันนี้ฉันได้พบเธอแล้ว เธอมาแปลความหมายของคำคำนั้น ในใจ ให้ฉันได้รู้ว่ารักนั้นเป็นเช่นไร ให้ฉันได้รู้ว่ารักนั้นเป็น เช่นไร ขอบคุณนะคะ รักนะ รักชาลอตนะ